Kitchen Me สวัสดีค่ะ วันนี้มีเมนูมะเขือม่วงมาฝากอีกแล้วค่ะ เรามีมะเขือม่วงลูกใหญ่นะคะ ก็ทำความสะอาดจากนั้นก็นำมาหั่นให้เป็นชิ้นตามชอบนะ จะเอาลายยาวหรือว่าลายขวางแบบนี้ก็ได้ค่ะ ความหนาก็ประมาณไม่ถึงหนึ่งเซนนะคะ หรือว่าอยากจะเอาบางกว่านี้ก็แล้วแต่เนาะ แต่เรากลัวว่ามันจะขาดง่ายนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมากรีดค่ะ ให้เรากรีดทั้งสองด้านแล้วก็อย่าให้ลึกเกินไปนะคะ เดี๋ยวมันจะขาดได้นะไปเตรียมเครื่องปรุงเลยค่ะ เราใช้เป็นแป้งข้าวโพดนะคะ ประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ กะเอาได้เลยนะ ผสมกับน้ำร้อนคนให้แป้งละลายนิดนึงก่อนค่ะ ซีอิ๊วขาว น้ำมันงาเล็กน้อยเพิ่มกลิ่นหอมนะคะ อินทผลัมสับเล็กๆเลยประมาณสักหนึ่งลูกค่ะ เพื่อเพิ่มความหวาน พริกป่นเกาหลีเกลือพริกไทยดำป่นแล้วก็ผงปรุงรสเห็ดหอมค่ะ จากนั้นก็คนให้ทุกอย่างละลายนะคะ เราก็จะใส่กระเทียมทุบลงไปด้วยนะคะเพื่อนๆปริมาณตามชอบเลยค่ะ จากนั้นก็จะบีบมะนาวตามลงไป แล้วก็ให้เราคนให้เข้ากันลองชิมรสชาติดูนะ ถ้ามันจืดเพื่อนๆก็อาจจะเติมเกลือหรือไม่ก็ซีอิ๊วขาวก็ได้ค่ะขั้นตอนต่อไปก็จะทำการทอดมะเขือนะคะ แต่วันนี้เราทอดในน้ำเปล่านะ หรือว่าใครจะใช้น้ำมันก็ตามสะดวกเลยค่ะ วางมะเขือลงไปนะ จากนั้นก็ให้เราคอยกลับด้านอยู่เรื่อยๆนะคะ ให้มันสุกในระดับหนึ่งก่อนค่ะ กระทะเราเล็กไปหน่อยเนาะ ที่เหลือเราจะหั่นเป็นเล็กๆนะคะ เดี๋ยวเอาใส่ทีหลังพอน้ำเริ่มงวดลงนะ เราก็จะใส่เครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้ลงไปค่ะ จากนั้นก็ให้เราปรับเป็นไฟอ่อนนะคะ ค่อยๆต้ม ค่อยๆตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ จนมะเขือของเราเนี่ยมันเริ่มนิ่มค่ะ มะเขือก็เริ่มสุกแล้วนะคะ น้ำก็เริ่มงวดลงเรื่อยๆเลยค่ะ ก็กลับด้านไปกลับไปกลับมานะคะ ให้มันโดนเครื่องปรุงเยอะๆเลย จากนั้นก็ปิดเตานะคะ เราก็จะเอาไปโปะข้าวเลยค่ะเพื่อนๆ หรือว่าใครจะแยกทานก็ตามสะดวก เราจะโรยด้วยผักชีนะคะ หรือว่าจะเป็นต้นหอมก็ได้นะ แล้วก็จะมีงาขาวคั่วค่ะ ขอบอกเลยนะคะว่าเมนูนี้อร่อยมาก เวลาทานกับข้าวเนี่ยมันเข้ากันมากๆ แล้วก็แนะนำนิดนึงเวลาเราปรุงเครื่องปรุงเนี่ยเพื่อนๆให้ทำแบบรสอ่อนๆนะคะ อย่าให้มันไปทางเค็มนะ เวลามันซึมเข้ามะเขือแล้วมันก็จะแบบพอดีเลยนะคะ ใครยังไม่เคยลองอยากจะแนะนำให้ลองมากๆ อร่อยไม่แพ้เนื้อสัตว์เลยค่ะ